ถ้าคุณก็คงจะหลับ ขับเพลินเลี้ยวเลี้ยวสไลด์เพลิน
อุบัติเหตุนะครับ รถ บรรทุกเหล็กนะครับ
รถตักให้ติดต่อเจ๊สุเล็กนี่ไง
พลิกคว่ำนะครับ
เนี่ยเขามีรถตักเนี่ย
เหล็กพลิกคว่ำนะครับตรงโค้ง CVD นะครับ ขาเข้าพัทยาครับ
เดินในปรึกษาเรียกยามเดี๋ยวโทรหา
ตำบลคลองตำรวจนะครับ มีน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะครับตอนนี้นะครับ เจ้าที่เทศบาลตำบลหนองไม้แดงนะครับ ให้ความช่วยเหลือนำทรายมาเบื้องต้นนะครับเพื่อที่มาซึมซับน้ำมันเครื่องนะครับ ที่นำขึ้นมันเครื่องรั่วไหลจำนวนมากนะครับ ตอนนี้เส้นทางใช้ได้แค่เลนนะครับเลนเดียวนะครับเลนซ้ายสุดเลนเดียวนะครับ อันนี้รอรถเครนมาถึงแล้วนะครับ ใช้รถเครนยกขึ้นนะครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ตรง นะครับ ตรงที่ต่างยูเทิร์นนะครับได้ระดับหนองไม้แดงนะครับตรงที่จะออกมาถนนบายพาสนะครับ ครับ10 ล้อบรรทุกเหล็กนะครับพลิกคว่ำนะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับ รถบรรทุกเหล็กนะครับเศษเหล็กพลิกคว่ำนะครับ ตรง เลยต่างระดับหนองไม้แดงนะครับ ที่จะเข้าตัดบายพาสนะครับ ขาเข้าพัทยานะครับเป็นรถบรรทุกเศษเหล็กพลิกคว่ำนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ กีดขวางจราจรนะครับจราจรใช้ได้แค่เส้นทางเดียวนะครับคือซ้ายสุดขาเข้าพัทยานะครับ มีน้ำมันเครื่องรั่วไหลจำนวนมากนะครับตอนนี้เจ้าที่ป้องกันนะครับบรรเทาสาธารณภัยของตำบลหนองไม้แดงนะครับ นำทรายมากบคราบน้ำมันเบื้องต้นนะครับตอนนี้ต้องรอรถเครนยก รถ บรรทุกเหล็กขึ้นก่อนนะครับเพราะมีน้ำมันเครื่องรั่วไหลอยู่ข้างล่างนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าที่เทศบาลหนองไม้แดงนะครับ พนักงานดับเพลิงนะครับ ให้ความช่วยเหลือนำทรายมากบคราบน้ำมันให้นะครับ ผู้ที่สัญจรไปมาใช้ความระมัดระวังนะครับ ครับอันนี้คราบน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องครับ เส้นทางบายพาสนะครับ ตรงโค้ง CVD นะครับ ขาเข้าพัทยานะครับใช้ได้แค่เส้นทางเดียวนะครับ ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ นะครับเจ้าที่กำลังนำรถเครนเพื่อที่จะยก รถ10 ล้อขึ้นนะครับ มีเศษเหล็กจำนวนมากนะครับตกอยู่ ตรงพื้นถนนนะครับและมีน้ำมันเครื่องรั่วไหลจำนวนมากนะครับ นะครับ ผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับตรงโค้ง CVD นะครับถนนบายพาส ขาเข้าพัทยานะครับใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับตอนนี้เจ้าที่กำลังใช้เครนที่จะยกรถบรรทุกเหล็กเศษเหล็กนะครับขึ้นมานะครับ นะครับกำลังทำการนะครับ กำลังจะยกรถนะครับยกรถขึ้นนะครับ รถก็รถรวมของแล้วก็ประมาณในราวประมาณ20 ตันนะครับ